สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาเดินส่องดุมๆอยู่แถวๆทางเท้าถนนเพลินจิต ใกล้กับสถานีเพลินจิตของรถไฟฟ้าสายสีเขียว จะพามาดูโครงการปรับปรุงทางเท้าบริเวณถนนเพลินจิต ต่อเนื่องไปยังถนนราชดำริ หรือว่าแถวแยกราชประสงค์ ตรงที่มี พระพรหมนะแถวนั้นนะที่เขาสักการะกันอยู่ ก็เป็นพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เป็นการดำเนินการตามรูปแบบมาตรฐานให้เป็นไปตามหลักอารยสถาปัตย์ หรือว่า Universal Design เพื่อให้ทุกคน ได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย สามารถเข้าพื้นที่ได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็ก ผู้พิการหรือผู้สูงอายุ ซึ่งการปรับปรุงทางเท้าถนนเพลินจิตนี้ได้มีการขยายความกว้างของทางเท้า เพื่อให้สามารถเดินสัญจรได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีความกว้างไม่น้อยกว่า 1.50 เมตร ก็คือประมาณ 1 เมตรครึ่ง รวมถึงได้ติดตั้งกระเบื้องทางเท้า หรือเรียกกันว่าเบรลล์บล็อค เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการทางสายตา ได้สัญจรอย่างต่อเนื่อง และก็มีความปลอดภัย ในส่วนการปรับปรุงระดับทางเข้าออกของอาคารเอกชน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดและบริเวณทางข้ามถนน จะต้องใช้ระยะเวลาปรับปรุง 180 วัน ปัญหาหลักนะครับของถนนเพลินจิต ในการปรับปรุงทางเท้าก็คือมีคนเดินสัญจร เป็นจำนวนมากเลย แล้วก็เดินกันตลอดเวลานะครับ กลางวันก็เดินเยอะ กลางคืนก็ยังมีนะ มีคนที่ทำงานภาคกลางคืนด้วย อีกทั้งยังมีมอเตอร์ไซค์ลักลอบขับขี่บนทางเท้าอยู่บ่อยครั้ง ผมว่าไม่ได้ลักลอบแล้วนะ คือขึ้นไปบนทางเท้าเป็นประจำจนเป็นนิสัย ไม่ได้เรียกว่าการลักลอบนะครับ มองว่าขึ้นไปบนทางเท้าไม่ได้ผิดอะไร ก็ขึ้นมันทุกวันนะ ขึ้นไปขึ้นมาอยู่ตลอดเนี่ย จะรู้ตัวว่าผิดนะครับ ต่อเมื่อมีเจ้าหน้าที่มาจับนะ มาปรับอะไรแบบเนี้ย ถึงจะรู้ว่าอ้าว ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ ก็จึงทำให้ทางเท้านะครับค่อนข้างเก่าเร็ว แล้วก็มีบางจุดที่ยังดำเนินการไม่ได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของหน่วยงานอื่นที่ต้องรอนะครับ ให้เข้ามายกพื้นที่ให้กับกรุงเทพมหานครจัดการ ทางกรุงเทพมหานครก็ได้กำชับผู้รับเหมาให้ดำเนินการปรับปรุงทางเท้าบริเวณนี้ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคม 2567 คลิปผมลงนี่ก็ต้นเดือนมีนาแล้ว แต่เท่าที่ดูก็เหลือไม่มากนะถ้าเร่งจริงๆก็เสร็จ เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็จะต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะเป็นสงกรานต์เป็นวันหยุดใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางเข้ามาอีก ถนนหนทางนะครับต้องรีบปรับปรุงให้ดี เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงแยกราชประสงค์เลย ตอนนี้งานเท่าที่ดูนะครับก็เรียบร้อยไปเยอะแล้วนะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ ต่อเนื่องมาถึงเดือนมีนาคม ก็เดินมาก็มีหลุมบ้างมีบ่อบ้างนะครับ จริงๆก็อยากให้มีอะไรมากั้นนะ เพื่อจะให้คนที่เดินได้รู้นะกลางคืนผมก็ไม่แน่ใจว่าไฟสว่างหรือเปล่าถ้าเกิดไฟส่องสว่างดีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นมุมมืดสลัวมีต้นไม้บังแสง เดินมา ไม่เห็นนะครับมีหลุมแบบนี้นะก็อาจจะล้มได้บางทีเพลินไงเพราะคนเดี๋ยวนี้บางทีเดินชอบดูโทรศัพท์ Facebook ดูไลน์ ดู TikTok นะโอ้โหกำลังเพลินเลย TikTok กำลังขำกำลังฮาเลย หัวทิ่มซะแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอาคารพาร์คเวนเจอร์ โอ้โหเป็นอาคารสูงเด่นเลยนะครับถัดไปก็เป็น อาคารกรุงศรีอยุธยา อยู่ตรงหัวมุมถนนวิทยุแยกเพลินจิต เนี่ยตรงนี้นะครับก็มีหลุมมีบ่อนะสูงเหมือนกันนะ ท่านที่เดินไปมานะครับมีถนนที่ปรับปรุงแบบนี้นะก็อย่าไปเล่นโทรศัพท์ตอนนี้เลยนะครับมีพลาดได้ผมเคยเห็นนะ คนที่เล่นโทรศัพท์อยู่เพลินๆนะครับสะดุดล้มหัวเข้ามามเลยต้อง เข้าไปช่วยเลยนะครับ บางทีก็อันตรายนะอันตรายนะครับแล้วพื้นเนี่ยก็อิฐทั้งนั้นนะไม่มีของนิ่มเลย ตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณแยกเพลินจิต ก็เป็นถนนเพลินจิตนะครับตัดกับถนนวิทยุ ก็ข้ามมา บริเวณนี้ก็เป็นบ่อน้ำบริเวณหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยา ก็มีโดยตลอดนะครับมีพื้นที่ปูไปแล้วบ้างกำลังปูบ้าง แล้วก็มีบางส่วนตามต้นไม้ต่างๆนะ ที่ยังไม่เรียบร้อยเป็นหลุมเป็นบ่อ ทางผู้รับเหมานะครับก็มีป้ายเตือนตลอดนะ แต่พื้นที่มันยาวนะบางครั้ง ก็ดูแลไม่ทั่วถึง ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ด้านหน้าของ One City Center เป็นสำนักงานที่สูงมากๆเลยนะครับ บริเวณย่านเพลินจิตก็มีทำสกายวอล์ก มาเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วย เราต้องเดินเราต้องดูดีๆนะครับ บางครั้งต้องมองให้ดีมีหลุมเป็นบ่ออยู่บริเวณกลางทางเท้า ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ดีนะมีกลวยมาล้อมรอบไว้ นี่นะครับมีท่อร้อยสายอะไรเต็มไปหมด ตรงจุดนี้ก็จะสร้างลำบากนะครับเนื่องจากอยู่ตรงป้ายรถเมล์ เนี่ยบริเวณที่มีคนเยอะๆแบบนี้ เรียกว่าสร้างไม่ได้เลยจะสร้างก็ต่อเมื่อ กลางคืนก็ลำบากนะกลางคืนก็มีคนนั่งอยู่นะครับพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมีทั้งคนที่ทำงานกลางคืนอยู่เยอะ จุดไหนที่สร้างได้ก่อนนะครับก็จะเสร็จก่อนบางจุดก็แทบจะลำบากมากๆต้องหาจังหวะ ตอนนี้ผมเดินมาถึงซอยต้นสน ซอยนี้ก็ทะลุหลายจุดนะครับ ไปทะลุถนนสารสินได้ ตรงนี้ทางเท้าจะแคบนะครับสังเกตว่านะ ทางอาคารต่างๆนะครับก็จะช่วยเหลือนะโดยการทำพื้นให้ใกล้กันนะครับเพื่อให้คนได้เดินได้ด้วย สำนักงานต่างๆนะครับที่สร้างใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคืออำนวยความสะดวกให้คนเดินเท้าด้วยเขาจะมีพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเข้ามาช่วย ทำให้ทางเท้าเนี่ยดูกว้างนะครับหลายจุดเลยนะ อย่างตรงแถวสีลมนะครับก็มีพาร์คสีลมแล้วก็มีหลายอาคาร ที่ทำพื้นที่ให้เกิดมีความกว้างนะครับให้ผู้เดินเท้าเนี่ยได้สะดวกสบายในการสัญจร ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นเซ็นทรัลชิดลม ห้างเก่าแก่นะครับอยู่คู่ถนนเพลินจิตมาอย่างยาวนาน50 กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลย ปรับปรุงภายในไปแล้วนะครับตอนนี้มีการปรับปรุงในส่วนของภายนอก อยู่หัวมุมแยกชิดลม ด้านซ้ายของผมนะครับก็เป็นถนนหลังสวน ถนนหลังสวนก็อยู่ในช่วงกำลังเตรียมนำเสาไฟนะครับ ออกจากพื้นที่หลังจากนำสายสื่อสารแล้วก็สายไฟลงใต้ดิน ทางผู้รับเหมาก็มีป้ายตลอดนะครับแจ้งงานก่อสร้างปูนไม่แห้งอะไรแบบนี้ ก็จะมีป้ายคอยบอกไว้ ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงนี้มีงานซ่อมแซมนะครับ มีการซ่อมแซมศาลอมรินทราธิราชนะครับอยู่ด้านหน้าเกสรอมรินทร์ ด้านหน้าเกสรอมรินทร์นะครับก็ยังมีงานปรับปรุงอยู่นะ บริเวณริมถนนเพลินจิต ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณแถวโรงแรมเอราวัณ ตรงนี้รถติดนะครับเป็นไฟแดง แยกราชประสงค์ ก็เดินมาถึงแล้วแยกราชประสงค์ บริเวณแถวพระพรหมด้านหน้าโรงแรมเอราวัณก็ไปจุดสิ้นสุดนะครับ การปรับปรุงทางเท้าถนนเพลินจิต บริเวณจุดตัดทางด่วนเฉลิมนคร จนมาถึงแยกราชประสงค์ ก็มีกำหนดเสร็จนะครับ ประมาณเดือนมีนาคม 2567 ก็ต้องมาติดตามดูกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ